ตอนนี้ไม่มีแฟนค่ะครูทำยังไงดีใครเป็นคนโสดอยู่บ้างจริงๆครูคมมีข้อมูลเรื่องนี้เยอะมากการที่คุณจะเจอคู่แท้ที่เกิดมาเฉพาะคุณคนเดียวเท่านั้นมันมีกฎควอนตัมฟิสิกส์ คนที่กำลังบอกว่าหนูเป็นโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะทำยังไงดี ครูคมจะบอกว่าถ้าคุณยังมีแนวคิดอันนี้อยู่หนูเป็นโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะหนูเป็นโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะหนูเป็นโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะคุณคิดทบทวนซ้ำๆย้ำๆเอ๊ะไม่มีใครมาคู่กับหนูเลยค่ะหนูเป็นโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะหลังจากนี้คุณจะไม่เจอคู่ชีวิตหรือต่อให้เจอก็เจอแต่ผัวชาวบ้านนะครับหรือต่อให้เจอก็เจอแต่เมียชาวบ้านครับคุณจะไม่เจอคู่ชีวิตที่เกิดมาเฉพาะคุณคนเดียวเท่านั้น เพราะการตั้งต้นคำถามของคุณผิด หนึ่งครับ จงจำไว้ว่าเราจะไม่ได้ครับ ในสิ่งที่เราอยากได้ครับแต่ครับ เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็น คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ผู้ชายหล่อผู้หญิงสวยนะครับผู้ชายรวยผู้หญิงรวยต่างๆพวกนี้คุณจะไม่ได้ในสิ่งนั้นครับ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็นคำถามคือตัวของเราเองเปรียบเสมือนกระจกสะท้อน สิ่งที่จะเข้ามาครับ วันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะคุณเป็นตัวสะท้อนสิ่งที่เข้ามา ทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนเป็นสิ่งสะท้อน จากตัวของคุณเองอะไรเป็นตัวสะท้อนบ้างคิด พูด ทำ สามอย่างนี้มันสอดคล้องกันครับ ถ้าคุณบอกเนี่ยหนูเป็นคนโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะหนูเป็นคนโสดค่ะหนูไม่มีคู่ค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นตัวสะท้อนเข้ามาในสถานการณ์ชีวิตของคุณคุณก็จะกลายเป็นคนโสดคุณจะเป็นคนไม่มีคู่ เพราะคุณรู้สึกขาดความรักครับ สิ่งที่คุณเป็นคือคุณขาด ความรักครับ สิ่งที่คุณจะเจอในชีวิตคือคุณจะขาด ความ รักครับแต่ในทางกลับกันครับ ตัวของเราเป็นกระจกสะท้อนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าขอบคุณอ่ะที่ชีวิตเนี้ย ยังมีลมหายใจขอบคุณที่ตอนนี้หัวใจยังคงเต้นอยู่เลยตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วล่ะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหัวใจของเรายังเต้นเพื่อเราทุกวัน ขอบคุณครับรู้สึก happy ครับ ขอบคุณงานขอบคุณ เงินขอบคุณยังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องนะครับรักใคร่ดูแลสนิทสนมกลมเกลียวขอบคุณองค์ประกอบในชีวิต คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณรู้สึกว่าคุณ happy อยู่คนเดียวความรักก็เปี่ยมล้น อยู่คนเดียวเนี่ยคุณไม่เคยรู้สึกขาดความรักแต่คุณรู้สึกว่าความรักเนี่ย เต็มเปี่ยมครับ ในใจครับไม่นานคุณจะเริ่มเห็นใครบางคนก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณครับเพราะอะไรครับเพื่อทำให้ความรักเต็มเปี่ยมครับ แสดงว่าอะไรครับจริงเรื่องนี้ครูคมเคยสอนนักเรียนไว้ในคอร์สสั่งจิตชีวิตคู่คนคนโสดนะครับคุณจะเจอสิ่งที่คุณเป็นเท่านั้นคุณคิดอะไรเกี่ยวกับความรัก คุณพูดอะไรเกี่ยวกับความรักคุณทำอะไรเกี่ยวกับความรักคุณรักตัวเองยังไงคุณพูดกับตัวเองยังไงนั่นคือสิ่งที่สะท้อนผลลัพธ์ที่จะเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณพูดโอ้ยฉันเป็นคนแย่จังเลยฉันเป็นคนไม่สวย เดี๋ยวคุณก็จะเจอ สถานการณ์แย่ๆเข้ามาในชีวิตฉันนี่มันโง่จังเลยฉันมันแย่จังเลยฉันเป็นคนขี้หลงขี้ลืม ชีวิตของคุณก็จะเจอแต่เรื่องหลงหลงลืมลืมขาดโน่นขาดนี่อยู่ตลอดชีวิตฉันรู้สึกว่ารู้สึกขาดหายไม่เติมเต็มดูหนังดูซีรีส์โอ๊ยพระเอกนางเอกเนี่ยโอ๊ยนะครับเขามีความสุขมากหันมาดูชีวิตของเราเรามันรู้สึกขาดหายคุณก็จะต้องโดดเดี่ยวแบบนั้นตลอดชีวิตสถานการณ์ในชีวิตที่คุณจะต้องเจอกันเลยครับคือตัวที่คุณเป็นจริงๆเรื่องนี้มันมันมีการ affirmation นะครับมีมีการสั่งจิตตัวเองหลายอย่างมากเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตทั้งหมด ใครที่รู้จักครูคมเนี่ยหรือหลายคนมาลงสัมมนากับครูคมต่างๆพวกนี้หลายคนจะเห็นครับว่าพื้นเพพื้นหลังของชีวิตครูคมไม่ได้เป็นคนรวยมาก่อนครูคมไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยต่างๆมีทรัพย์สินด้วยต่างๆไม่ใช่นะครับ ครูคมมาจากเด็กจนๆคนหนึ่ง แต่การชิปตัวเองให้กลายมาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเป็นคนที่มี passive income ต่างๆเข้ามาในบัญชีหลายๆทางเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณต้องเปลี่ยนจิตตัวเองก่อน หนึ่งครับ จำไว้ว่าเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณ เป็น สมัยก่อนครูคมโคตรยากจนนะพ่อแม่อยู่ในรับจ้างกรีดยางพารา ครูคมขอบคุณเงินทุกวัน สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ขอบคุณเงินทุกวันขอบคุณที่มันเข้ามาขอบคุณที่มันเข้ามาขอบคุณเงินที่เออสะสมไว้ขอบคุณทุกวันครับ จนกระทั่งเริ่มเห็นโอกาสมากขึ้น เริ่มเห็นไอเดียมากขึ้นเริ่มเห็นสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้นครับเกิดจากอะไรครับคุณเปลี่ยนสามอย่าง คิด พูด ทำให้มันสอดคล้องกันครับอันนี้ใครอยากได้โปรเซสต้องไปทบทวนในคอร์สครับอยู่ในสั่งจิตชีวิตคู่ สองครับนั่นเป็นเพราะคุณไม่มีคารมครับ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์จากที่เป็นการศึกษาทั้งหมดนะครับ จะมีคนสองกลุ่มใหญ่ๆครับหนึ่งครับคนที่มีอีโก้ครับ คนที่แพ้ไม่เป็น กับสองครับมักเป็นคนที่พูดตรงๆครับอะไรดีฉันก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีฉันก็บอกว่าไม่ดีท้ายที่สุดแล้วมันอยู่กับใครไม่ได้เลยเพราะอะไรครับไอ้คนมีอีโก้ก็เอาชนะตลอดเวลาไอ้คนพูดตรงๆก็ไม่เคยถนอมน้ำใจใครแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีครับแต่มันเกิดจากการที่เราไม่มีศิลปะในการพูดครับปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ คนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็น จะเสียทุกอย่าง